สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่สวนทุเรียนอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ
ครับ ครับผม
นะครับทุเรียนภูเขาไฟนะฮะแล้วก็อยู่กับเจ้าของแปลงนะครับ ซึ่งปีนี้เป็นครั้งที่ 2 ที่เรามาเยี่ยมครับอ่ะ confirm อีกทีนึงต้นทุเรียนของเราเนี่ยกี่ไร่
อ๋อทุเรียน5 ไร่ครับ
5 ไร่เนาะ
ครับ
นะครับ แล้วก็เรียกว่าโตแล้วด้วยเนาะ
ครับ
กี่ปีละโดยรวม
ปีนี้เป็นปีที่5ครับ
ปีที่ 5เก็บผลผลิตปีที่
ครับ ปีที่2ครับ
2
ครับ
ปีนี้อากาศเป็นไง
โอ้สาหัสครับร้อน <laughs> ร้อนร้อนสุดๆร้อนจนแบบร่วงระนาวเลยครับ
<laughs> ร้อนสุดๆเลยนะ นะครับ
ครับ
สวนอื่นที่อยู่ละแวกเราเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้าง
ร่วงเหมือนกันครับร่วงเยอะร่วงเยอะกว่าผมอีกครับ
ของเราเป็นยังไงอ่ะของเราเป็นไงบ้าง
ครับ ของเราก็ยังถือว่าโอเคอยู่ครับยังดีอยู่ยังพอให้เห็นได้ชื่นใจอยู่ครับ
อ่ะพาเราไปดูเลยเอาต้นไหนดีเอาต้นไหน
ครับนี่ครับ นี่ต้นนี้ก็ได้ครับนี่
ต้นนี้ก็ได้นะ
ก็จะมีต้นนี้ก็ประมาณเกือบ50 ลูก50 ลูกขึ้นครับ
นับแล้วนะ
นับแล้วครับนี่ครับ
นี่ฮะนี่ฮะ 50จริงไหมเนี่ยดูให้อ่านอ่ะ
ก็ครับ ครับ
นะครับจริงครับจริงครับนี่ครับ นะก็คือ
แต่ว่า
เขาเรียกว่าหลายๆสวนก็ร่วงของเราก็ร่วงอะนะ
ร่วงครับร่วง
ครับเพราะอากาศกี่องศาครับ
โอ้40 กว่าครับบางทีก็41 42ครับ ครับ
นะครับบอกได้เลยว่าสวนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสวนที่ผลผลิตเสียหายเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้มากเหมือนกับสวนอื่นเนาะ
ครับ ไม่ได้มากครับไม่ได้มาก
เคล็ดลับของพี่พิชัยมีอะไรยังไงครับ
ก็ใช้ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มโฟทีนี่ครับก็จะมีหลายตัวครับที่ใช้ตลอดตั้งแต่ผมเริ่มปลูกเลยครับ จนถึงให้ผลผลิตครับ ก็ยังใช้อยู่ครับเพราะว่าปลอดภัยครับเป็นอินทรีย์ด้วยครับ
ครับ อ่ะโอเคเลยเนาะ
ครับผม
อ่ะขอบคุณพี่วิชัยครับก็ขอให้ได้ผลผลิตที่ดีนะแล้วก็เป็นเงินเป็นทองกลับเข้ามาให้กับเราเนาะ
ครับผม ครับผมครับขอบคุณเช่นกันครับ
ครับ